วันนี้กินอะไร
ข้าวผัดไหมก๋วยเตี๋ยวต้มยำดีกว่า
เอาข้าวผัดกุ้งดีกว่า
คุณถูกจับในข้อหาทำร้ายผู้อื่น ไปทำตอนไหนวะ ผมได้รับรายงานมาว่ามีเหล่าร้ายหลายคนโดนพวกคุณทำร้ายโดยไม่มีใบอนุญาตฮีโร่
เอานี่พวกข้าทำความดีนะเนี่ย
ถ้าพวกท่านจะเป็นฮีโร่ต้องมีใบอนุญาตก่อน เอาแล้วจะได้ใบอนุญาตจากที่ไหนอะต้องเข้าสมาคมฮีโร่ก่อนถึงจะได้รับใบอนุญาต โอเคงั้นฉันจะเข้า งั้นตามมาเลยครับ เอาล่ะ ไหนล่ะ คนที่จะมาสมัครอ่ะ ก็ยืนหัวโดกันอยู่นะครับสามหนอนน่ะ เฮ้ยไอ้นักบวชอีกแล้วข้าทำหลายอาชีพ โอเคมา ให้ทุกคนลงสมัคร ชื่ออะไร ชื่ออัศบารกรรมครับ ชื่อเต็มว่าอัศบารกรรมอฮิฮุฮิฮุโอเค อัศบารกรรมไปห้อง001ชื่ออะไร ชื่อว่าแดงครับ โอเค แดงไปห้อง002ชื่ออะไร
ชื่อว่าแบทแมน
ชื่อตรงจังไปห้อง003คุณคิดยังไงเกี่ยวกับการสมัครฮีโร่ในครั้งนี้หรอ ผมคิดว่าเราก็น่าจะได้ฮีโร่ที่มีคุณภาพอยู่นะครับณในห้องสอบที่นี่กว้างมากเลยเนี่ย เอาล่ะผู้เข้าสอบทุกท่าน บททดสอบของเราก็คือการที่จะให้พวกคุณนั้น สู้กับในจินตนาการของตัวเอง ถ้าสามารถชนะได้ก็ถือว่าผ่าน อู้ว้าว เราจะปล่อยตัวในจินตนาการของคุณมาภายใน3 2 1เฮ้ยนั่นมันไอ้กันนี่ว่า
ข้าคือตัวในจินตนาการของแกยังไงล่ะ เข้ามาเลยไอ้ไซบอร์กกระจอก
จริงๆนี่กูชนะได้ง่ายๆเลยเนี่ย พลัง
อย่ามัวแต่แอคเว้ยมูรา พลังหมัดไซบอร์กมูดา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 
ต่อยเข้ามาเลย ต่อยเข้ามาเลย จุดอ่อนข้าคือกลางอก ต่อยเข้ามาเลย
พูดงี้ก็สวยดิ โอรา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 
ฮึบ
เอื้อ
เฮ้ยเฮ้ยเมื่อไหร่จะแพ้สักทีเนี่ยไอ้มูอาย
โมอาย
เฮ้ยมูอายร้ายแรงใช่ไหมปึ๊บเลเซอร์เลเซอร์เลเซอร์
โมอาย
เอื้อ เฮ้ยจุดอ่อนเองอยู่ตรงไหนเนี่ย
โมอายไม่บอกหรอกโมอาย
ได้เดี๋ยวข้าจะหามันเอง
เฮ้ย เมื่อไหร่เขาจะปล่อยร่างในจินตนาการข้ามาสักทีเนี่ย โอ้ย ตอนนี้เราได้ปล่อยร่างในจินตนาการของไอ้แดงออกมาเรียบร้อยแล้ว ร่างในจินตนาการของแกมันเก่งมากเลย ฮะ เก่งขนาดนั้นเลยเหรอวะ
ว่าไงล่ะเจ้าแดง
เฮ้ย ท่านอาจารย์
ใช่แล้วล่ะเจ้าแดงลูกศิษย์รักฉัน
ท่านอาจารย์มานี่ได้ไง
จะบ้าเหรอนี่มันในจินตนาการแกไอ้แดง
อ๋อครับท่านอาจารย์
ใส่มาไม่ยั้งเลย
เอ้ยผมไม่กล้า ท่านอาจารย์ผมเคารพท่านมากเลยนะ
ไม่ต้องมาเคารพฉัน ฉันตายไปแล้ว
นั่นสิเนาะ
เอาล่ะถ้าแกไม่โจมตีฉันจะใส่ไสยเวทไม่ยั้งเลยนะ
ผมไม่กล้าโจมตีอยู่แล้ว ท่านอาจารย์ตีมาเหอะ
ได้เลยไสยเวทมังกรดำ
เฮ้ย
เอาล่ะนะไสยเวทมังกรดำขั้นสอง
เฮ้ยนั่นมันวิชาในตำนานเลยนะเนี่ย
ข้าอยากทดสอบเหมือนกันว่าแกจะแก้ไขปัญหายังไง เอาละมังกรดำขั้นสอง
เฮ้ย ขา
เอาละไสยเวทมังกรดำขั้นสาม
เอ้ย แขน
เอาละไสยเวทมังกรดำขั้นสี่โจมตี
ลาก่อนนะ ไอ้แบทแมน ไอ้อสบรกรรม ไอ้กลม
เฮ้ย
ไม่ได้การละ แยกเงาพันล่าง
อ้าว แก้ไขปัญหาได้แล้วเลย
เอาละไสยเวทมังกรขาว
โล่มังกรดำ
เอาไงดีล่ะทีนี้ โอ้ย
เราจะกกตัวอยู่ในโล่แบบนี้ไม่ได้นาน ต้องใช้พลังเลเซอร์มังกรดำ
ได้เวลาตายแล้วนะท่านอาจารย์ไสยเวทมังกรขาวขั้นที่10
ฮะ พลังนั่นมัน
เฮ้ย เยี่ยมเลยไอ้ร่างแยก
ไสยเวทมังกรขาวขั้นที่10จะทำให้ผู้ใช้กลายร่างเป็นมังกรแบบไฮบริด
เอาละนะ ในเมื่อแกแปลงร่างเป็นมังกรแล้ว ฉันก็จะ
ฮะ
ไสยเวทมังกรดำขั้นที่10ไฮบริด